สบายดีทุกท่านยินดีตอนรับเข้าซูซามต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื้อนี้พวกเราจะมานำสนเสนอเทศกาลบุญปีเมื่อลาวอยู่ที่นครล่วงเวียงจันทน์สุธานฝังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้อนั้นเชิญท่านรับฝั่งพร้อมกันเลยเทศกาลบุญปีเมื่อลาวเป็นประเพณีที่ยิง่งใหญ่หนึ่งของชาวลาวที่ได้ ซืบทอดปฏิบัติหมาเตยบูหานาการเป็นต้นแมนการหดส่งพระพุทธหูบและพระส่งผู้เป็นพ่อแม่เท่าเกอาวุโซเพื่อข้อผ่อนการบาซี่สูควันตบพาทาดสายพิธีตักบ้านละอื่นๆได้กลายเป็นสิ่งโดดเด่นในบุญปีเมือลาวอย่างเบิกบานมวลซืนและเป็นที่จับอกจับใจ,บจบข้องผู้มาเที่ยวสมการ จัดกิจกรรมต่างๆในบุญปีเมื่อลาวอยู่เตระทองทินอาจจะเตกต่างกันไปตามเงินไข้แต่แนวเดอร์ก็ตามก็ยังคงหักซาฮิตของประเพณีที่เคยซืบทอดกันมาแต่บูหาน,นักการให้มีความมวลซื้นทางหักซาไว้ความสงบและฮิตของประเพณีอันดีงามข้องซาด เะพาอ,อยุนครล่วงเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองเอ่ของหลาวได้กำหนดพิธีทางซาสนาในระยะบุญปีมเมื่อลาวแต่วันที13่1356ามหาสิเมาปีส่งพันสาวซีรวมซีวันกำหนด จุดสูดรวมกิจกรรมทางด้านศาสนามีคือมือที่หนึ่งวันที่สิบสามเมษามปีสองพันสาวซีเป็นมือสร้งางขัาหลวงมีกิจกรรมทางศาสนาเขตคุมเมืองเกา่าเส้นทางเสดทาทิลาัสเส้นทางวัฒนธรรมห่วมพิธีโหดส่งพระพุทธเจ้า พระพุทธหูพระเจ้าญาองตือ้อยวัดองคตือ้อและหดส่งพระพุทธหูอยวัดอินแปงในเวลาเก้าโมงตอนบ่ายเวลาสิบสามโมงมีพิธีแห่พระพุทธหูมิ่งเหมืองเริ่มแจกวัดอินแปงห้าห่อผักแก้วและจ้งห่อพระแก้วกับวัดอินแปง เขตวัดซี่เมืองห่อหลักเมืองตอนเ้าเวลาแป้นโมงพิธีเปลี่ยนผ้าซี่หลักเมืองและหดส่งหลักเมืองบาซี่สูขวัญอยู่วัดซี่เมืองและหดส่งห่อหลักเมืองเขตหมระดกพระธาตุลวงพิธีหดส่งพระพุทธหูองค์ขำหด ส่งพระธาตุล่วงเวียงจันทร์และพระเจ้าไสยเซธธาติลาสในเวลา1 5มง5 7โมนส่วนมือที่ส่งและที่สามกลุงกับวันที่14และวันที่15เมษายน ปีส่งพันสาวซีเป็นวันเนามีพิธีทางาศาสนาห่วมพิธีตักบาตรตามเส้นทางเส้นท่าทีลาทุกทุกเสาเวลาเจ็ดโมงและพิธีหดส่งพระพุทธหูตามบัดวาอาหามต่างๆเวลาแปดโมงเซาห้าสิบแปดโมงเลงมือทีซีวันที่สิบหกเมษาปีส่งพันสาวซีเป็นมือสร้างขัญนขึ้น ปีเมลืลาวอส่่พศ2ห้ามีพิธีตักบาตรอยู่เส้นทางเส้นท่าทีลาดและตามวัดวาอาหามเวลา7โมงและพิธีตบพาด้ายเวลา14โมงหโมงอยู่ตามวัดวาอาหามเพื่อหักส่าความสงบและความเป็นระเบียบเหียมห้อยมวลชนสาวนัก ขอนล่วงเวียงจันก็คือสาวลาวทั่วประเทศตรงพร้อมกันเอาเจอซ้าปฏิบัติตามฮิตของประเพณีอันดีงามข้องซาดปฏิบัติตามกฎระเบียบจาราจรพิเศษเมนเอาเจอซ้าปฏิบัติตามคำสั่งแนะนำสพาะแมนเจ็ดข้อห้ามยางเขคงขัดและเข้มงวดข้อเสริญบรรดาทานสาวพุทธทะัศ สนิกสนนักทองเที่ยวภายในและต่างประเทศสาวนครล่วงเวียงจันทุกสันค้นเข้าห่วมพิธีทางาศาสนาแต่ละจุดที่คณะฮัพิสโอบได้กะเกียมเพื่อเป็นสิริมงคลในะงานสล่องปีมรหลาวปีซ่องพันห้านี้ห้มีบรรยากาศมวลซืน ทานไปนั้นทานได้ฟังเทศกาลบุญปีมาหลาอยูท่นครหล่วงเวียงจันท์ข้อขอบใจข้อมูลจ้าข่าวสา้ประเทศหลาวในะคลิปต่อต่อไปพวกเราจะมานำสนเสนอความรู้และข้อมูลอื่นที่เป็นประโยชน์สู่ทานฟังอีกวางวาทานจะติดตามฟังนำกันเนาะข้อขอบใจทุกทานที่ติดตามก่อนจากกันมื้อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อซ้งต่อได้เด้อท่านจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเราเป็นประจำและพบกันมากในะคลิปต่อๆไปสบายดี